สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะ นี่มาถ่ายให้แล้วตอนเช้าเนาะนี่หญ้าเขียวนะ หญ้าเขียวเพราะว่ายังไม่ร้อนเนาะถ้าร้อนเนี่ยหญ้ามันจะไม่เขียวแล้วแต่ว่าอร่อยนะนี่ช้างกินอร่อยมากกินเร็วมาก นี่ หอมไหมเนี่ย <laughs> กินอาหารไม่อิ่มหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยไม่บานนี่นะ เดี๋ยวดัน น้ำเหมยน้ำเหมย น้ำเหมยของเราเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดู พี่โบอี้เลย นี่โบอี้ นี่โบอี้ยิ้มหน่อยดิ หืม บ้าเปล่าให้คุณยิ้มบอก ยิ้มเป็นด้วยเว้ย มาดูหัวหน้าเราดีกว่าเว้ย หัวหน้าไซ ไอ้ไซนี่ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย นี่มาเกาะน้องทรายนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่กินกับแม่นะกินหากินอะไรคนเดียว คุณแม่กินนู่นน่ะของคุณแม่มีเยอะเลย ดูดิเขาโบอี้ หัวหน้าเหมือนแยกกันเลยพวกเนี้ย แย่งกันกินนะ ดูหัวมันเนี่ยใกล้ๆไป อารมณ์ดีก็ประมาณนี้นะถ้าอารมณ์ไม่ดี ถ่ายรูปไปอย่างนี้ชนเลยนะ ดีก็อารมณ์ดีดูดิ ดินยังติดอยู่เลยเนาะ <coughs> นี่ ดูไปเลย เดี๋ยวผมไปเอาให้อันหนึ่งนะเดี๋ยวไปหักให้ดูเนาะ ว่ามันจะกินไหมมาดูกัน ไปคันนี้เนาะ ต้องรับประทานอาหาร ต้องรับประทานอาหารเหมือนกับเรานะตอนเช้าเราก็ รับประทานอาหารเหมือนกับเขานั่นแหละ ก็เหมือนกับคนนั่นแหละเนาะ หักยากเลยถึงมือถือไปด้วยเนาะ ว่ามันจะกินไหมแค่นั้นแหละ จริงๆถ้าให้เจ้าโบมาถ่ายให้ก็ได้นะ โอ้แย่งกันแหละมันแย่งไงแหละ นี่ดึงไปเลยเลยวะเฮ้ย โบโบสวยๆ โอ้ยาใส่ปากหมดเลยเฮ้ย มากินนะ เดี๋ยวจะสอนมาโบสักการไหม สอนมาโบให้เพื่อนได้ดูเนาะ โบเริ่มสวยแล้วนะผม สอนได้ 2-3 วันแล้ว <laughs> ผมก็จะสอนไปเรื่อยๆเนาะ จริงมันเด็กนี่เราสอนได้อยู่นะถ้ามันโตแล้วเราสอนไม่ได้แล้วนะ มันจะแบบมันขี้เกียจอะ มันเรื่องที่จะไม่แบบ ยังไงอะ ก็เหมือนกับคนนั่นแหละ ถ้าเราไม่ทำแบบไม่ติดนิสัยเนาะ มันจะไม่ติดนิสัย เราก็ต้องทำทุกวัน เนี่ย ก็เหมือนกับเราแบบ ถ้านาฬิกาปลุกไว้ แล้วก็สนุกทุกวันอย่างนั้นนะ <laughs> มันก็จะติดนิสัยสนุก อันนั้น อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ให้โบทุกวันมันจะติดนิสัย เอาโบ ไป โบ โบเร็ว โบสูง โบสูง นี่ โบสวยเลยนะ ถือไว้ ถือไว้ ไม่กินหรือเปล่าวะ มันจะทิ้งของพี่ไหม ไม่ทิ้งเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เลย เดี๋ยวไปเลย ไม่อร่อยวะ เดี๋ยวให้มันกินเองดีกว่าเนาะ หักให้มัน มันไม่กินว่ะ น้อยใจ ไม่หักให้แล้ว แดดมา มี <laughs> ออกทางนี้เนาะ แสงเข้ามากเลยอะเพื่อน แสงเข้ามากเลย แล้วน้องทรายของเราเนี่ยแสงมันเข้าจริงๆเลย นั่นโบอี้เนาะ นี่ถ้ามันฝั่งนี้มันดีๆนะ เนี่ย รู้ว่ามันชนเราไหม ไม่ชนนะ จับได้เรื่อยๆนะ ช่วงนี้เริ่มจับได้แล้ว เริ่มรักผมแล้ว ผมไม่ได้ค่อยอยู่กับเขาแล้วนะ เดี๋ยวไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว อีกประมาณ 10 กว่าวัน เราได้อยู่กับเขาแค่ 10 กว่าวันนะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้เพื่อนได้ดูกันเรื่อยๆเลย นี่ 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 นี่ตัวอ้วนเลย สมบูรณ์แบบ เนี่ยสวยจริงๆ เฮ้ย น้องสาวฉันนี่สวยจริงๆ เฮ้ย ยิ้มหน่อยดิ ยิ้มหน่อย เฮ้ย หนู ยิ้มหน่อยดิ เอ๊ะ ทำไมจะหลักตาอย่างเดียวเลย <laughs> นี่นะ เอ้ย ยังไงเพื่อนๆก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูวันละนิดวันละหน่อยเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย